รีวิวเครื่องเล่น CD MP3 นะครับ CD MP3 ตามนี้เลยนะครับ CD MP3 FM AM นะครับ SD card นะฮะ MMC พวก USB นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบแล้วก็ Line In นะฮะ Audio In นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล KC151 USB นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะฮะใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่องใส่ถ่านนะครับ ใช้ถ่านเบอร์ D น่าจะเบอร์ C นะ ตัวนี้ประมาณ6ก้อนนะ อันนี้ไม่ได้ลองให้นะ ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะฮะซื้อไปพร้อมใช้เลย เริ่มต้นก็เสียบสายไฟที่แถมให้ไปนี้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันก็อยู่ประมาณนี้ ฟังก์ชันต่างๆประมาณนี้ เลื่อนมาขวาสุดก็จะมีปุ่มเดียวเลยนะครับ USB SD card CD อยู่ด้วยกันนะครับ อันที่สองนี้น่าจะเป็น Line In Line In เนี่ยเสียบตรงหู Line In แล้วจะมาเลยนะครับ อันที่สองเดี๋ยวหันดูขอดูหน้าจอ อันที่สองปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องอยู่อันที่สองขออนุญาตซูมนะครับ เครื่องตัวเล็กมากนะครับ เป็นหม้อหุงข้าวเล็กนะหม้อหุงข้าวเล็กๆ แต่เสียงดีมากนะครับ เล็กแต่เสียงดีจิ๋วแต่แจ๋วตัวนี้ใช้งานได้ทุกฟังก์ชัน ครบจบในเครื่องเดียวเลยนะครับ ขาดแค่เทปแค่นั้นเองนะครับ ตัวแรกนี่จะเป็น CD USB SD card อันที่สองนี่จะปิดเครื่อง ที่สามนี่จะเป็น FM ซ้ายสุดจะเป็น FM I AM นะครับ ซ้ายสุด AM อันที่สอง FM ที่สามปิด อันที่สี่ USB เริ่มต้นจาก CD ก่อนนะครับ CD รองรับ MP3 นะครับ ทดสอบไม่เรียบร้อย อ่านเร็วฮะ อ่านเร็วแล้วก็เล่น auto หน้าจอ LED ทุกอย่างติดครบนะครับ เครื่องมีรอยบ้างตามกาลเวลานะ สินค้ามือสองหมดมานะลำโพงมีบุบนิดเดียวเห็นไหมฮะ เล่นเร็วมากนะฮะ แล้วก็เล่น auto เลยนะครับ volume จะอยู่ฝั่งนี้นะ ตัวนี้ volume ฟังก์ชัน แล้วก็จูนคลื่นวิทยุนะครับ ตัวเครื่องเล็กสวย มีสาย มีหูหิ้วอย่างดีเลยนะครับ ออกแบบดีมากนะ สวยนะฮะ ตัวเล็กแต่เสียงดีมากนะครับ พวกฟังก์ชันเล่นจะอยู่ตรงนี้ next reverse stop random พวก random ตั้งโหมดอยู่ตรงนี้ครับย้อนแสงนิดนึงนี่ฮะ random แล้วก็พวกโปรแกรมนะฮะ พวกให้มันเล่น auto อะไรอย่างเงี้ยฮะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ reverse stop play pause next นะฮะ พวกนี้เปลี่ยนฟังก์ชัน CD USB SD card ตามนี้เลย ใช้งานง่ายฮะ เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ อันนี้ CD นะครับ CD รองรับ MP3 นะครับ Stop ต่อไปผม test เบื้องต้นนะครับ test เบื้องต้น ต่อไปเป็น USB นะครับ กดอีกรอบเป็น USB กดอีกรอบจะเป็น SD card นะครับลอง USB นะครับ USB ตัวนี้ USB รองรับหมดนะฮะ ตัวนี้ USB ความเร็วต่ำก็อ่านปกตินะครับ อ่านทุกอย่าง เสียบ USB ปุ๊บมันก็จะเริ่มอ่านนะครับ ขึ้นอยู่ความเร็วของ USB นะ ตัวนี้ USB ความเร็วต่ำแล้วก็จะเล่น auto ไป สามารถ random ได้นะฮะ นะฮะอ่านปกติเลยนะครับ ตัวเล็กแต่เสียงดีมากตัวนี้ใช้ไฟบ้านเรานะครับเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยด้านหน้าเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ ออกแบบดีตัวเล็กเสียงดีนะตัวเล็กแต่เสียงดีมากนะครับ เล็กพริกขี้หนูฮะเล็กพริกขี้หนู อันนี้ USB นะฮะต่อไปเป็น SD card SD card MMC นะครับหงายนะฮะหงายขึ้นนะฮะตามรูปนี้เลยตามรูปตรงนี้นะฮะ เสียบเข้าไปปุ๊บตัวนี้อ่านเร็วนะฮะขึ้นอยู่ความเร็วของเครื่องนะครับ เนี่ยอ่านแล้วปกติเลย เสียบการ์ด อันนี้เสียงยังไม่สุดเลยยังเสียงดีมากนะฮะ ตัวเล็กแต่เสียงดีนะฮะ ต่อไปจะเป็น Line In นะฮะ อันนี้หูฟังนะ นี่เป็น Line In เสียบเข้า Line In ปุ๊บมันจะไป auto มันจะขึ้น aux in ลูกค้าสามารถซื้ออุปกรณ์พวก หางปลาที่เป็นบลูทูธมาทำเป็น ลำโพงบลูทูธได้เลยนะครับหาซื้อตาม Shopee ทั่วไปนะครับจะขึ้นมา AUX ก็คือ aux in นะครับคือเปิด aux in ได้เลยนะครับ อันนี้ต่อจาก Walkman ต่อจากโทรศัพท์เปิด YouTube ได้นะครับนะฮะต่อจากโทรศัพท์เปิด YouTube ได้หรือว่าพวกหางปลายูเดี๋ยวนี้หางปลาบลูทูธไม่แพงนะครับเสียบใช้แทนได้เลยนะครับ เสียบเป็นลำโพงบลูทูธได้เลยแล้วแต่ไป DIY เอานะครับ อันนี้เปิดจากเครื่องนี้นะครับ ถ้าถอดออกปุ๊บมันก็จะเป็นระบบ CD เลยจะมาตั้งต้นที่ CD นะครับ นะฮะประมาณนี้นะฮะ แล้วต่อไประบบวิทยุนะครับ วิทยุเลื่อนมา ซ้ายสุดจะเป็น AM นะครับ เราได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะ ฮะ ตัวเลขคลื่นจะอยู่ตรงนี้ AM ถึง 1,600 กิโลเฮิรตซ์ รับได้ทุกคลื่นรับคลื่นดีฮะตัวเล็กแต่รับคลื่นดีมาก ครบถ้วนครับ
ทั้งระดับประเทศระดับท้อง
นะครับ ต่อไป FM นะ FM ก็รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะดูเลขนะฮะเลขมันอยู่ตรงนี้นะครับ
กันดีกว่า
เสาวิทยุอยู่ตรงนี้วิทยุ
สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
ภาพดีนะครับ
ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมายุคนี้ได้แล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ย้อนกลับไปฟังยุค 80 90 นะ Smiley Request ค่ะ โดยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
ตัวเล็กฮะตัวเล็กเท่าฝ่ามือเองนะครับเป็นหม้อหุงข้าวเล็กนะครับหม้อหุงข้าวเล็กนะครับ
ฉันรู้ว่าฉัน
ถ้าปิดเครื่องก็อยู่ตำแหน่งที่2นะครับ โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ